ข้อนี้แหละคือเขาถือเลขศูนย์ศูนย์เบิดบ้านนั่นอยู่เงินเข้าสองแสนหมดทั้งนั้น
โอ้
ปู่ก็คนละเจ็ดศูนย์นะสิเจ็ดศูนย์ศูนย์สิเจ็ดร้อยอ่ะ เงินเขาวัดนี่สองแสนในเมือง
หก
หน้าวัดนี่ก็ถือห้าหมื่น บดตัวกับสามหมื่นสี่หมื่นสองหมื่น
แต่ว่า
คือเครื่องบ้านเงินเขาอยู่นี่สองแสนเขาตี
ขอกราบสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยปอพารวยปออีไตเนาะครับวันนี้เราอยู่ที่วัดปู่นิคมเนาะครับวันนี้เราจะมาตามแนวทางเชือกนะครับ เอฟ ซี ครับงวดที่แล้วก็เลขเชือกก็หลุดนะครับผมแต่ก็มีคนถูกอยู่ คือเขาถูกตรงไหนคือเขามาขอย่าแล้วเขาก็ไปฝันนะครับผมก็ถูกสามตัวเนาะแต่เลขเชือกเนี่ยหลุดนะ เอฟ ซี เนาะ แล้วก็วันนี้เราก็จะมาถามแนวทางปู่เพราะว่ามีญาติโยมนะเอาเชือกมาจากต่างจังหวัดนะครับผม ก็ มาถึงก็เขาก็อยากทำพิธีขอเลยก็เลยปู่ก็ทำคร่าวๆให้ทาง เอฟ ซี ที่มาได้รับชมนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปรับชมกันว่าจะเป็นตัวไหนเนาะแต่จริงๆวันที่ทำจริงๆเดี๋ยวปู่จะนัดอีกทีหนึ่งว่า จะทำวันไหนนะครับแต่วันนี้เป็นคร่าวๆไว้ก่อนนะครับเผื่อ เอฟ ซี ชอบไว้หยิบลอตเตอรี่นะครับ ครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับผม ก็เป็นเชือกเส้นใหม่นะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปฟังปูดีกว่าเพื่อความชัดเจนเนาะไปตามแอดมินมาครับผม อ
สายืไฟ
ม
อายุคนก็ประมาณสี่สิบเอ็ดปี
สี่สิบเอ็ดปี
ก็ทำอังคาร เป็นที่สองสีแดงยิ่งครึ่งเรื่องเชือกด้วยกันแต่ว่าเป็นเชือกเหนือ
ปูเอาเลยบ่
สิบ สิบเมตร เก้าสิบสองเก้าสิบเจ็ดเซนติเมตร ที่กัน
เชือก เชือกเส้นใหม่มาถึงแล้วเหรอครับปู่
แต่ผู้นี้อายุสามสิบเอ็ดปี ผู้หนึ่งสี่สิบเอ็ดผู้หนึ่งสามสิบเอ็ดปี
ผู้หญิงผู้ชายครับ
ผู้ชายเบิดเลย
โอ
ผู้นี้ผู้นี้เมียถิ่ม
้
ไปเลยอายุสี่สิบเอ็ดปีผู้ผู้นี้ไม่ใส่ไฟนี่
ครับ
สายไฟสีดำสายไฟดำห้อยมา
เขาส่งมาให้ใหม่
มามามาผีเลยโยมมาผีหกเจ็ดคนมาเลยตัวเบียบมาเลย
ยังยังไม่ทำพิธีมาก่อน
บ่
เชือกเส้นนี้ครับ
บ่อันนั้นบางทีบอกมาบอกเห็น ก็มาก็ทำไปแล้วแหละแต่ว่าทำสูตรเลยผมไม่ได้ตัวเดียวยังมาทำแต่ว่ายังไม่ทันได้ ยังไม่ทันได้
ทำคร่าวๆไว้ก่อน
ยังไม่ทันได้เอาแบบว่าสรุปเป็น สามตัวตรง
อ๋อ
เขาเห็นเขาเห็นมาเราพอทำเขาเสียใจนะเขาได้เห็นเขาบอกเยอะ
อ๋อ
ยังมาสรุป
ทำแบบคร่าวๆเฉยๆให้เจ้าของเชือกได้ดูก่อนใช่ไหมครับอ๋อ
งานดูก่อนดูก่อนเขาใจม ใจมาอย่างมาแต่ว่ามันก็มันเขาบอกมันบอกตัวเดียวมา
โอ้ได้ทำ
แล้วบอกฉันก็บอกสาม
หึ
บอกตัวเดียว
สาม
แล้วว่าเชือกตัวนี้ มีคนตัดไปบ่ระวังสิ คือว่าถามตรงๆได้หรอกบอกอยู่ ที่เส้นสีแดงเนี่ย ว่าเจ้าของเขาขอเป็นน้อยเดียวสั่น
ครับ
น้อยเดียวกับสามน้อยเดียวมันก็คือการไปเผาแล้ว เผาเมื่อวานนี่เด้ เผาเมื่อวานนี่ ก็เลยว่าโอ้ย ขนาดได้เผาล่างนี่ท่านเห็ดได้โยมเด้อท่านเห็ดท่านเห็ดเด้อ
ครับ
กูบ่เห็ดแต่ว่าขันเผาแล้วเราเวลาเผาเห็ดเลยปึ๊บร้อยวันขันคำไม่เผาไปเห็ด
อืมอืม
คือว่ามันเห็ดแล้วมันบ่มาดอกยังไงก็บ่มาดอกเพราะว่ามันมันมันห่วงล่างมันอยู่
เป็นไม้นี่เพิ่นอายุเท่าใดก็ปู่
ครับ
ถ้ามีหลวงพ่อมาเอื้อนที่แรกนะ เห็นไม่ขวดคือไม่ขวดขวดหลังค่ายน่ะ
โอ
ชั่ว้ สวด
ผีหลอกเลย
หลวงพ่อได้ถามพ่อหลวงพ่อเป็นบาเสียมันขวดมาขวดข่อย นี่ เรามีอะไรบ้าง ก็ได้เป็นตัวออกมา
สามตัวเดียว
ออกมานะ อืม ที่ว่าโอ้ยปฏิมัติไทยยังไม่เก็บอีกเหรอยังมีคนไปกับปู่คมหรือเปล่า
อ๋อแนวทางมีเข้ามีหลุดครับปู่
แม่น
ครับ
ก็ตีไปแล้วว่า เส้นแรกเนี่ยมันมาอย่างนี้ อ่ามันมาอย่างนี้เลยเส้นแรก เส้นแรกมันออกมาอย่างนี้เลย
แปดหกห้า อ่ะปู่เอาลงเอาลงนิดนึงนะครับปู่
มันจะมาแบบนี้นะ
โอ
นี่มันอย่างนี้อย่างนี้ตัวแรก
้ เอาไม่เห็นครับปู่
ปู่อ่านให้ฟังเลยค่ะ
ตัวแรกนี้
เออ
มันมันได้ตัวไหนเส้นแรก
แปดหกห้านะครับ
มันมันมันทำสามทีมันมีหนึ่งครั้งแรกมีครั้งแรกครั้งสองครั้งสาม
ครับ โอ้ได้แค่ตัวเดียว
ตัวเดียว
ครั้งละตัวละตัวอย่างนี้เหรอครับปู่
ออกมาตัวแรกเลยปึ๊บหูเลย หกสิบเอ็ด
อืมบาทนี้เฮ็ดจังไดสิเห็นบาทเนี่ย
หกหนึ่ง ก็เฮ้ เขาบังเห็ดนี่เขาหูจักได้นะว่าเป็นไงแดนปึ๊บหกหนึ่ง
ปู่ปู่ว่างไว้นี่ได้บ่
ว่าหกหนึ่งเหรอ
พ่อได้ซองเนี่ยปู่
หกหนึ่งบางคนก็ว่าได้บอกถามพนักตัวหลังผมว่าเลขหกหกเป็นเลขสองครับเพิ่นว่า เลขสอง
อืม
แต่เทียบมาเทียบสองเด้ เลขสองเป็นเลขหกไปดิ
เลขศูนย์
ซื่อๆเนี่ยตัวเนี่ย เนี่ย
เลขหกอีหลีปู่ ปู่ว่างลงนี่ก็ได้มันย้อนแสง
ตัว ตัวตัวสามได้ป่ะเนี่ยตัวสามมาเป็นที่ป่ะเนี่ยตัวสามคือเลขแปด
อืม
มันว่ามันแปดเนาะว่าแต่หรอกมันว่ามันแปด ที่ที่ว่าครึ่งหมดวันหนึ่งน่ะเจ็ดถึงศูนย์น่ะ
ครับ
อืม
มันหมุนสองรอบเลยตีเป็นเจ็ดหกศูนย์แต่ไม่เป็นเด็กศูนย์สองศูนย์
เออใช่ครับใช่
เวลาเดียวกันครับอ่าที่ว่ามันออกมาจากไอ้ บงบลำพูเส้นทองคมาเนี่ย เจ็ด ศูนย์แปด
ครับ
ทีนี้ เขาเบิ้งแล้วนี่เป็นเลขคนด้วยกันตัวอยู่นี่เลยผมบอกผมมาแค่ไปเบิ้งเจ้าตีเลขบ่ถือกันหรอกเจ็ดศูนย์ศูนย์ตัวนั้น แต่เวลาเดียวกันนี่ เงินเขาอยู่นี่สองแสนเขามาหมู่บ้านที่เลขออก ข้อนี้แหละถือเขาถือเลขศูนย์ศูนย์เบิดบ้านนั่นอยู่เงินเข้าสองแสนหมดทั้งนั้น
โอ้
ปู่ก็โทรหาอยู่ถึงยูทูบไปไหนพ่อใหญ่แหล่เพิ่นจะเอาวันอังคาร
โห
เพิ่นถือกับตะเคียนอยู่โรงเรียนนั่น
ครับ
เขาถึงเรียน เขาจีเฮ็ดขอค่าเสียสองร้อยเพิ่นเลยไปขอ พันน่ะไปขอเจ็ดคน
ครับ
แต่ว่าบัดนี้เพิ่นให้เงินผู้ละร้อย ให้ผู้ละร้อยให้ขยกน่ะพ่อใหญ่แหล่น่ะ
อืม
ไปผู้ละร้อย อ๋อไปตีก็เป็นไปเจ็ดคนก็เจ็ดศูนย์น่ะสิเจ็ดศูนย์ศูนย์สิเจ็ดร้อยอ่ะ
โอ
เพิ่นได้ตีเป็นเลขหนึ่งร้อยเจ็ดคนน่ะหนึ่งศูนย์ศูนย์ถือเงินเขาวันนี้สองแสนในเมือง้
้ โอ โต
หก
หน้าวัดนี่ก็ถือ
โตโตโต
ห้าหมื่น บัดตัวก็สามหมื่นสี่หมื่นสองหมื่น
แต่ว่าปู่
คือเครื่องบ้านเงินเขาอยู่นี่สองแสนเขาตีตีเงินเอาเงินวันนั้นเอาเงินมาให้ บุญยมป่าสองแสน
เขาไปเอามาจากไหนครับปู่คือแม่นแท้เจ็ดศูนย์ศูนย์เนี่ย
พ่อใหญ่แหล่แกมาขอ
มาขอที่วัดเราเนี่ย
มันมาขอเอง
พ่อใหญ่แหล่ที่มาขอที่วัดเนี่ย
แหละครับ โอ้
แต่ไปขอแม่แกอยู่ที่นู่นก่อน
ครับ
ขอแล้ว
ที่แกเป็นมัคคทายกนั่นแหละครับ
อืมแกว่าจะขอวันเนี่ยเลี้ยงน้ำเมื่อวานเนี่ยจะขอวันนี้ขอขอจะขอวัน ไม่วันพุธมากนะศุกร์เสาร์ เพิ่นว่าจะขอวันพุธ
ครับ
งวดนี้บ่ทันขอ
บอกเพิ่นขอก่อนได้บอกอยู่ก็จะโทรบอกอ่ะ วันนี้เขาได้เบิดเด้มันคงประเด็นไข่สองหน่วยศูนย์ศูนย์เบิดเป็นเงินหนึ่งหนึ่งร้อยนะผู้ร้อยนะ
ครับ อ่า
มันอยู่นี่มันก็เอ็ด มันขด ที่เลขแปดสองตัวแล้วเอ๊ะมันตีเลขแปดหกศูนย์ได้เปล่า
ครับ
งวดใดนี่ปู่
ว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะก็เลยผ่านไปดูตีบ่ออกหรือตีเลขตีเลขเจ็ดหกศูนย์ตีเจ็ดศูนย์มาขาด
ใช่
แต่ว่าวันนี้เนี่ย
ใช่
เขามาให้แล้วเนี่ย
ตัวไหนครับปู่
ก็ว่าที่ที่คิดที่ว่าเส้นที่แห้งก็คือหนึ่ง ตัวสายไฟที่แห้งอยู่ สายไฟแล่นออกก่อนหมู่เลยมาหัดปุ๊บเสียงสีแดง เลยว่ามาถ้าเรา เลยบอกเพิ่นบอกส่องไปเจ้าว่ามันสิได้บ่ยมอืม มันเลยมัดตัวนี้
บ่ได้เด้อปู่เอฟ
มันเลยเหมือนกันตัวนี้เลย
ซี บ่เห็นนำ ตัวใดล่ะปู่
สามมาเหมือนกัน
อืม
เลขสามมาตัวเดียว
มาเหมือนกันบอกแค่ว่าโตกันตัวนี้มาก่อนนี่สามมันเกินตัวนี้
เดี๋ยวนะปู่
แล่นเองได้ประเทศเองได้
ปู่เอาลงนิดนึงครับปู่ปู่เอาลงนิดนึง
ค่ะ
แล่นเองได้
โอ้สามอีหยังล่ะปู่โอ้คืองามแท้ ปู่วางไว้นี่ได้บ่วาง
แล่นเอง
แล่นเองว่าซั่น
หกสาม
หกสาม
ตัวกลางนั่นเป็นยาเป็นแปด ไม่แปดก็เก้า ตัวท้ายนี่คือกันหก
สาม
หกสอง
แปด
หกสอง
ปูตีเป็นตัวใดก่อนจ้ะ
เออปู่ตีเป็นตัวไหนครับ
เอาที่ปูตี
มัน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 แนวนั้นชัดเจนเลยนะเพื่อท่านชัดเจนก็ตีได้แค่ว่า
ตีคร่าว
แต่โยมเขาตีว่าแปดหกแปด เก้าสามแปด
เก้าสามแปด
ๆเก้าสามแปด
เก้าสามแปด
อืมตีเป็น
แต่คนตีกันนะแต่คนนะแต่ว่าปูว่าตีกันเด้
เก้าสามแปด
ปูตีปูตีว่างไหน
ปู มันมันจะเบิ่งออกก็โทษตัวนะ
จ้ะ
จะตีแค่ว่าเลขหกสามนี่
ปูตีเลขหกสาม
ตัวนี้มันไปเป็นมาที่แรกคือเขาให้ที่แรกเอาเลยเด้ตัวนี้เด้นี่คือเรียกตัวนี้นะนี่
ครับ
มันหมุนจืดมาปุ๊บมาเนี่ยตัดตึบมานี่
สาม
โอ้ยบอกเก่าหนึ่งกับหกหนึ่งแล้ววะ
อืม
เลขสิบหกตัวเดียว
ปูตีบ่คือหมู่
บอกว่าก่อน อืม
อิหยังก็คือ
แต่ว่าข้างเบิงเป็นเลขสาม
อืม
ครับ
เนาะ
ใช่ครับ
แล้วคนดูเป็นเลขสามมันก็แต่
ที่แรก ปูตีหกสาม
ปู่เอาลงนิดนึงได้ไหมครับ
อืม
บ่ปูเลาตีเป็นหกหนึ่ง
<laughs> เดี๋ยวมันจะเห็นหน้าปู่นะ
พอมันห้องหัวมันแลนแลนปื๊ดมามันตัดตึบยุงสินะ
โยมน่ะตีเป็น
อืม
แต่คนก็ตีว่า
สามแปด
เลขหกสามตัวเดียวของท่านนี่ตัวนี้ตัวนี้หกสาม
ครับ
บัตรตัวสองแลนมาเป็นสี่นี่มันแลนมานี่เบิบมานี่ บัดนี้มันกดตัวนี้สองอันมานี่โอ้มันมัน มันมันเป็นเลขแปดเก้าแปดบ่ว่าซั่นเนาะ หกแปดเก้าแปดบ่ตัวสอง ตัวท้ายมันต้องเป็นที่ยังเลขสองนะ ตามที่เคยทำมานะ
แมนค่ะ
อืม
ตัวท้ายมันจะเป็นที่เลขสอง ถ้าเตียตีแค่ตัวคือตีแค่ว่า หกสามนี่หกสามหกหนึ่งก็ได้นี่นี่หกแปด แล้วตัวนี้มันคือ สองเจ็ด
สองเจ็ด
อืม
ตัวสุดท้ายเป็นเลขสองเจ็ด
อืม
หกสามหกหนึ่งสามแปด
แต่ว่าผู้ที่เฮ็ด ผู้ที่ในทางแต่ว่าผู้ท่านสรุปเด้อยังไม่ทำนะ
ค่ะ
ครับ
อ่ายังไม่ทำแต่สรุปจะสรุปอยู่ว่ามันกี่ตรงสามตัวบ่
เจ้าค่ะ
มันสิสรุปอยู่เมื่อใดก็ปูสิเฮ็ด
เดี๋ยวมันค้างให้แล้วแต่ว่าบัดนี้ เลยต้องถ่ายล่างมึงล่างได้ตัวนี้ล่าง
อืมล่างก็มี
ล่างเจ็ดศูนย์
ล่างเจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์คือหกศูนย์
เจ็ดหรือหกครับปู่
แต่คนเบิ่งก่อน
อืมแล้วแต่เฮา
กับปูเจ็ดศูนย์
อืมพูดว่าเจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์บอกปู
อืม
ปูสิสรุปวันอังคารบ่จ้า
มันคันเห็นมันคันนี่นี่ที่เห็นนี่นี่มันคัน
อันนี้มาใหม่
อ๋ออังคารหน้า
บ่แม่นมันเรียกสิว่าวันวันที่ไหนสิบสองสิบหก
สิบหก
อืม
อ่าเบิ่ง
สิบหกวันอาทิตย์
เพราะว่าจะไม่ไม่สรุปซ่าดอกสิเฮ็ดแบบเร็วๆนี่แหละเพราะว่าจะเฮ็ดเองเขาคงจะน้ำขึ้นแล้วก็เขาสิลงส่งไปเลยนะ
เจ้าค่ะ
ทำคือว่าเฮ็ดก่อนก่อนก่อนที่เด็กใกล้ใกล้มือมันสาซื้อมองยากคือว่า
ครับ
อ๋อ
หาซื้อยาก
อืม แต่ว่าคนเขาถูกกันทั้งบ้านนี่คือสองแสนใช่ไหมครับปู่
ไม่ใช่เงินเงินเข้าสองแสนบ้าง
เงินเข้าบ้านนี้
เงินเขา เงินเข้าบ้านนี่สองแสน
ศูนย์ศูนย์นี่แหละ
โอ้
ปู่คือบ่อั่นแต่ว่าขันน้ำมนต์ปู่น่ะก็เข้าอยู่เด้
คนนี้แหละเราได้เรียกไปขอฝันเท่าไหร่เจ็ดคนไปขอว่าเจ็ดเจ็ดคนก็ไม่เขียน
ครับ
คู่ก็ถือ ใครพูดก็ร้อยเงินผู้ร้อย
อืม
ไปเจ็ดคนเจ็ดร้อยมาล่ะหรือจะตีเสกหน่วยนะ
ครับ อืม
ให้ถือเลขศูนย์ไหม
ค่ะ
ก็เลยถูก
ก็
อืม
โอ
ก็เลยได้เจ็ดศูนย์ศูนย์
้
มันคือบ่ได้ก็เลยได้แค่ว่า ได้แค่ศูนย์ศูนย์นี่แหละ เมื่อกี้ไอ้ศูนย์ศูนย์นี่แหละแต่ว่าถือหลาย หลายคน
ครับ
อืม
เป็นนักอบต
อืม ส่วน
เอามาใหม่นี่เชือกเชือก
ส่วน ส่วนเลขเลข
นี่
เชือกมาใหม่
เชือกจะทำวันไหนครับปู่
อืมเชือก
ปา
โอ้
ไม่หยังล่ะปู่
<laughs> อันนี้เชือก ยาวเลยครับทีนี้
เชือกเชือกเชือก
เซ็นใหม่อีกบ่ค่ะ
เชือกไม่เชือกว่าว่าอันเก่ากับเขาถึงบัด
แล้วก็เรียน
อืม
อืม
เก้าบ่แม่นอันใดบ่แม่นเอาที่มันหลายเส้นเนาะ
เพราะว่าส่งเพิ่นแล้ว
อืม
แต่ว่ามื้อนั้นก็มีแต่เลขศูนย์อยู่เด้
เส้นที่มาคู่ขี้กันคือเส้นเชือก อ่าเป็นเป็นสายไฟเนี่ย เอ่อยาวยาวสิบเอ็ดเมตรเอ่อเก้าสิบเจ็ดเซนตัวนี้ยาวสิบเมตร สิบเมตรเก้าสิบเจ็ดเซนกัน
ค่ะ
สิบเมตรเก้าสิบเจ็ด
อายุผู้แรกสี่สิบเอ็ดผู้สองสามสิบเอ็ด ของหมู่บ้าน
สามสิบเอ็ด
แล้วแล้วปู่จะทำพิธี วันไหนครับผม
บัญชาไปทำคืนนี้แหละ
หืม
อืมเอาทางช่องสิได้ถ่ายนำบ่ปู่บัดนี้
ครับ
ทำคืนนี้มาทำทายกันมาทายเมื่อหลังกันได้เดี๋ยวเห็นยังขึ้นเบิ่งดู
นัด นัดวันไหนครับผมจะได้มาถ่ายถูกอะครับผม
มันต้องที่ไหนวะนี่
ฮะ
นี่มันที่ไหนมัน
วันนี้วันที่
ที่
ที่หก
ที่หก
หก วันที่หกพฤหัสที่หก
เนี่ยมันตัวเนี้ยนั่นน่ะมนต์อ่ะดูจะชัดไปก็ดูแบบนี้แหละแลนสนิทพอเลย เขาก็ตีเป็นเขาตีได้ว่าโอ้เลขมันมันมันเลขสองนี่มา คนตีเป็นเลขสองหกสองเจ็ดแต่ว่ามันก็เจ็ดเจ็ดสองมันยงว่าเบิ่ง หกเจ็ด แต่ว่าดูแล้วกำลังมันแล้วมันเท่า แต่ว่ามันเข้า ที่งวดก่อนเข้าเจ็ดศูนย์หกแล้วเข้าเบิ่งพลาดอีก คนเบิ่งเลขก็เป็น
ครับ
ถ้ามันอยู่พุ่นเอามาให้เบิ่งตีมันถือเลยมัน
มันต้องเป็นศูนย์ใช่ไหมครับ
เส้นสีขาวน่ะ
ค่ะ
ตรงผมประมาณน่ะ
อืม
มันเป็นเลขแปดตัวหนึ่งแล้วเจ็ดตัวหนึ่งแล้วเนี่ยมันศูนย์ศูนย์ตัวอันหนึ่งโอ้มันเลขศูนย์ศูนย์แต่เราให้เงินตีตีลบกันบอกเลย เราไม่ให้มึงรถอักไว้ผู้เดียว นี่ตัวแรกนี่เส้นเดินอันนี้เสียกเด้อสายไฟเด้อให้เบิ่งก่อนเด้อสายไฟ
ครับ
คนอาจจะดูแปดหก
เอาเอาเอาลงเอาลงเอา
เอาลงนะคะ
คนอาจจะดูเป็นแปดหกห้าคนนั้นนะ
ลงครับปู่ แงนแงนทางนี้หน่อยครับตั้งตั้งหน่อยปู่
อืม ถ้าเบิ่งเป็นแปลนเนาะ
อ่า เป็นแปลนคนจะดูเป็นแปดหกห้า
เออ
แม่นเบิ่งเป็นแปลนมันก็เป็น
สามตัว
ผมดูแปดหกห้าแล้ว
แปดหก
อืม ดูเป็นแปดแปดหกห้าคนดูเป็นแปลนนะ
ค่ะ
เนี่ยที่ที่
เบิ่งจั่งซี้ก็แปดหกห้า
อันนี้คืออันนี้อันนี้สายไฟได้เนี่ย
ใช่ครับ
อืม
เอาสองเส้นเหรอปู่
แมนสายไฟเฮ็ดมือเฮ็ดหลังกันกันมันมือหนึ่ง มันยังไม่ย้ำขึ้นมามาไหม
ครับ
ย้ำขึ้นเฮ็ดอยู่นี่แหละ
ตกลงมันตีเป็นตัวไหนครับอันเนี้ย
อันนี้อันนี้อันนี้ยังยังไม่ดูดูเบิ้งหัวมันเป็นอย่างนะท่านเอกท่านเอกสรุปนี่ตัวอันนี้เส้นที่สอง เส้นเสียกเสียกแดง เสียกแดงมันหมันเลยมันจะเข่าเสียกแดงมันมาก
เอาลงไหนครับปู่ มองไม่ค่อยเห็นนะ
มันคือเลขสามเหมือนกันตัวนี้
เบิ่งก็เป็นเลขสามนะคะปู
อืม เขาจะตีเป็นสาม สามแปดสามแปดหกสองว่าตัวไทย
สามแปดกับหกสอง
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยค่อยตีเป็น
แต่ปูว่ามันจะมันเป็นสองเจ็ดมันว่าค่ะตัวสุดท้าย
แม่เจ็ดสอง
ปูแต่หน้าจอโทรศัพท์ให้อีก
คือคือคืออะไรแต่จะบอก
ค่ะ
จะบอก ถ้าทำต้องนัดวัน นัดมือ
แล้วแล้วไอ้ตัวแรกล่ะครับปู่เส้นแรกตีเป็นอะไรครับ
เส้นแรกก็ตี
แปด
ถ้าถ้าตีเผินเนาะ
ครับ
นี่เนาะ ตัวนี้มาก่อนเด้ตัวดันก่อนคือเด็กสอง
สองเหรอครับ
แต่เขาดูเป็นเจ็ดเขาว่าเป็นเจ็ดสอง คนเขาตีเป็นแปดนี่อีสามคนโยมตีดวงตัวกลางเป็นเลขเลขเลขสามเลขหกสาม คือตัวนี้กัน
อืม
แปดหกสอง
แปดหกสองใช่ไหมครับ
แปดหกสองก็ได้ หกสองแปดก็ได้
แปดหกสอง อันนี้เชือกเส้นแรกใช่ไหมครับ
นี่เส้นแรกเส้นแรกเส้นแรกนี่อันนี้ยังไม่สรุปเด้ออันนี้คร่าวๆซื่อเด้อว่าไปซื้อกันว่าแม่นเด้อ
ครับ
มันยังไม่ได้สรุป
ไม่เขาเจ้าก็ไปลงทุนโลดแล้วเนาะ
อืมแปดหกสอง
อัน อันนี้คือ ข่าวข่าวทางไปแต่ท่านไม่เห็น
ครับ
คือตีไว้ก่อนนะเลขสองตัวนะหกสามหกหนึ่งแล้วก็เจ็ดสอง
อันนี้คือตีคร่าวๆไว้ก่อน
กับเจ็ดหกสมันเองสองตัว
หก
โอ้
สาม
สามหก
สาม
จังมาสรุปเอา
หนึ่ง
อ่า
หก
มันสิหลาย
หก
เจ็ดสองแล้วก็
เจ็ดสองกับมัน เจ็ดสองกับไอ้ สองเจ็ดป่ะ
เจ็ดสองกับเจ็ดสองสองเจ็ดกันเดียวกัน
อืม
วันหนึ่งปูว่า
อ่าเดี๋ยวมันเด้ออันนี้ เป็นเลขหกหนึ่งนะ
ค่ะ
หกหนึ่งนะหกหนึ่งหกสองเนาะหกหนึ่งหกสอง
ค่ะ
ตัวนั้นกับหกสามกับหกหนึ่งนั่นแหละ ด้วยกัน
หกหนึ่งหกสอง
อืม แต่ทีนี้มันยังไม่ในใจมันไม่มั่นไปเป็นเลข
หนึ่งกับหกสาม
เส้นที่สอง
นี่คือเส้นแรก
เส้นที่สอง เส้นแรกเลยเส้นสอง เอาตัวนี้เด้อตัวแรกก่อนมู ตัวนี้
เขียนเลยครับปู่
ตัวนี้เนาะ
ครับ
สองเจ็ด กับหกหนึ่ง หกหนึ่งอ่าครับหรือหรือจะเป็นเอ่อ หกหนึ่ง
มันมีอะไรเดี๋ยวหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์แดงเนาะ
เจ็ดหกพอ นี่สอง
เป็น
สองตัวก่อน เด้อ
เลขสี่หาง
อ่าสองตัวเส้นสองนี่เส้นที่สอง
เนาะค่ะ จ้า ก็หกหนึ่งมันก็อยู่เส้นแรกแล้ว
อืม
แต่ว่าตรงกันเส้นหนึ่งกับเส้นสองตรงกันคือหกหนึ่ง
อืม ครับ
อ่า ทำเหตุมานะ
ค่ะ
เหมือนกัน
ปูสีสรุปวันอังคารบ่จ้า
วันอังคารเหตุ
เดี๋ยวสิโทรถาม
เป็นยังไง
ตัวสุดท้าย
เจ็ดศูนย์
กูว่ามันเป็นเลข เจ็ดศูนย์ กับสองศูนย์นะ ตัวนี้
อันนี้คร่าวๆใช่ไหมปูเนี่ย
อืม
นี่เข้าเข้า
โอ
<laughs> ยังไม่จริง้ใช่ไหม
จะเฝ้า
เข้าเข้า
ข้าวข้าวว่าซั่น
แต่ว่าผู้ใดมักตัวใดก็เลือกไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ก่อนก็ได้เนาะค่ะแต่ว่าต้องรอสรุป
อ๋อ ครับ สรุปคือวันอังคารนะครับปู
แต่เขาเห็นนะคนเขาเห็นเขาตีเป็นเลขสามแปดสองเนี่ยตัวเนี้ย ต้นนี้บ้านเลขที่สิบเจ็ด
อืม
บ้านเลขที่สิบเจ็ดสิบหกสิบเอ็ดบ้านเลขที่นะ
อืม
อันนี้เฮ็ดคร่าวๆไว้เนาะ หกหนึ่งหกสามสองเจ็ดเจ็ดหกเจ็ดศูนย์สองศูนย์เนาะค่ะ
อยู่บ้านยายนวลเด้อ
คือ
อีกยังวันเสาร์บ่อืม
คร่าวๆไว้ก่อนนะครับ
ฮะ
เบอร์เอิญวันศุกร์ค่ะ